องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะจัดอบรมเสริมสร้างธรรมาภิบาลและความโปร่งใสในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะในหลักสูตรข้อควรระวังในการปฏิบัติราชการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็กรณีศึกษาเพื่อเกิดประโยชน์ต่อการทำงานค่ะ นายสุพิษ พิทักษ์ธรรมนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะได้เปิดโครงการเสริมสร้างธรรมาภิบาลและก็ความโปร่งใสในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะในหลักสูตรข้อควรระวังในการปฏิบัติราชการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็กรณีศึกษาโดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาและก็หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม ซึ่งการปฏิบัติราชการนะคะจำเป็นต้องอาศัยข้อกฎหมายระเบียบตลอดจนหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องการสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติตั้งแต่เริ่มต้นจึงเป็นสิ่งสำคัญในการจัดทำโครงการให้เกิดประสิทธิภาพตรงตามวัตถุประสงค์และก็เกิดผลสำเร็จ โดยการจัดโครงการดังกล่าวนะคะมีเป้าหมายเพื่อเข้ารับการอบรมได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักของกฎหมายและก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะได้ทราบเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติราชการที่ดีข้อควรระวังในการปฏิบัติราชการวิธีการแก้ไขปัญหาและก็กำจัดความบกพร่องในการปฏิบัติราชการการเข้าใจหลักการอย่างเปิดเผยโปร่งใสรวมถึงการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กับวิทยากรและผู้เข้ารับการอบรมด้วยกันสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะการปฏิบัติราชการต่างๆนอกจากนี้นะคะก็ยังรับเกียรติจากนายนิพนธ์บุญญามณีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขึ้นบรรยายในความรู้เรื่องการปฏิบัติราชการที่ดีนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการบรรยายพร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานในหัวข้อต่างๆจากวิทยากรจากหลากหลายหน่วยงานอีกด้วยค่ะ